สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปแนวทางของดาวโจนส์VIP นะคะ ประจำวันที่ 7 และวันที่ 8 พฤศจิกายน 65 เนาะกับดาวโจนส์เช้าคำเตือนจากทางช่องนะคะ ไม่สนับสนุนให้ทุกท่านเล่นการพนันนะสำหรับดาวโจนส์ VIP ตัวเด่น 3 กับ 8 6 กับ 1 นะคะ ที่จริงมัน 3 กับ 6 8 กับ 1 แต่เราจับ 3 กับ 8 ให้นะ 30 31 36 38 80 81 83 86 เพื่อนๆก็รูดยาวเอานะ 6 ก็ 60 61 62 63 แค่นี้เนี่ยเนาะ 1 ก็ 10 11 13 แล้วก็ตัวสุดท้าย จับคู่ก็ 36 63 31 13 86 68 81 18 นะ ก็ขอให้เฮงๆปังๆทุกคนนะคะ สวัสดีสำหรับดาวโจนส์2 กับ 5 0 กับ 3 แต่เราจับ 0 กับ 3 ให้นะคะ 00 01 02 03 05 0 เพื่อนๆรูดยาวไปเลยเด้อเราจับเอาแค่มีตรงนี้นะ 30 31 33 35 36 2 3 5 0 3 3 5 3 1 8 0 2 จับคู่ก็ 20 02 25 52 23 32 53 35 นะ ก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีทั้งสองแนวทางนะคะ อย่าลืมจับคู่ซื้อด้วยกันเด้อนี่สำหรับคลิปนี้ก็จบลงแต่เพียงแค่นี้นะ ขอบคุณทุกคนที่กดติดตาม กด Subscribe กดไลค์ให้นะคะ โชคดีทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ